ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง Thai War Machines ช่องที่นำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารล้ำสมัยจากทั่วทุกมุมโลก โดยเฉพาะสิ่งที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทย วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในปี 2025 นั่นก็คือ VL MICA รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ทันสมัยยิ่งขึ้น และประสิทธิภาพที่เหนือชั้นกว่าเดิม VL MICA หรือชื่อเต็มคือ Vertical Launch MICA เป็นระบบขีปนาวุธต่อสู้อากาศระยะสั้นถึงปานกลาง ที่ถูกพัฒนาโดยบริษัท MBDA ของฝรั่งเศสเดิมทีระบบนี้ถูกออกแบบมาสำหรับเรือรบ แต่ได้ถูกปรับให้สามารถใช้งานได้บนพื้นดิน ทำให้กลายเป็นระบบที่มีความยืดหยุ่นสูง สามารถเคลื่อนที่และติดตั้งได้หลากหลายสภาพพื้นที่ VL MICA รุ่นปี 2025 ได้รับการอัปเกรดครั้งใหญ่ในหลาย ๆ ด้านเริ่มจากระบบนำวิถีที่ฉลาดขึ้น ความสามารถในการตอบสนองเป้าหมายที่รวดเร็วกว่าเดิม และระยะยิงที่เพิ่มมากขึ้นจุดเด่นที่สำคัญที่สุดของระบบนี้คือการยิงขึ้นในแนวตั้งแบบ 360 องศา ซึ่งหมายความว่าสามารถรับมือกับภัยคุกคามที่มาจากทุกทิศทางโดยไม่ต้องหันหน้าเข้าหาเป้าหมายก่อนยิง ระบบนี้มีให้เลือก 2 รุ่นหลักคือ MICA RF ที่ใช้เรดาร์นำวิถีและ MICA IR ที่ใช้ระบบอินฟราเรดซึ่งการมีตัวเลือกทั้ง 2 แบบนี้ทำให้ VL MICA มีความยืดหยุ่นสูงสามารถโจมตีเป้าหมายที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรบระดับต่ำ เฮลิคอปเตอร์โดรนขีปนาวุธร่อนหรือแม้แต่ระเบิดนำวิถีด้วยการนำวิถีแบบ 2 ระบบนี้ทำให้ข้าศึกยากที่จะหลบหลีกหรือก่อกวนสัญญาณได้ VL MICA 2025 มีระยะยิงไกลถึงกว่า 40 กิโลเมตร เพิ่มขึ้นจากรุ่นก่อนหน้าที่มีระยะประมาณ 20-25 กิโลเมตร และสามารถยิงเป้าหมายที่อยู่ในระดับความสูงต่างๆ ได้อย่างแม่นยำไม่ว่าจะบินต่ำใกล้พื้นหรือบินสูงระดับเพดานบิน ถือว่าเป็นระบบที่ครอบคลุมในทุกมิติ อีกหนึ่งความสามารถใหม่ในปี 2025 คือการเชื่อมต่อกับเรดาร์ 3 มิติแบบ AESA รุ่นใหม่ทำให้สามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกันในเวลาเดียวกัน และยังสามารถทำงานเป็นเครือข่ายแบบดิจิทัล ทำให้สามารถรวมศูนย์ข้อมูลจากหลายระบบเพื่อการตัดสินใจที่แม่นยำและรวดเร็วขึ้น แล้วทำไมระบบนี้ถึงมีความสำคัญกับประเทศไทย ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมากองทัพไทยได้เริ่มพัฒนาและปรับปรุงขีดความสามารถด้านป้องกันภัยทางอากาศมากขึ้น ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีความท้าทายเพิ่มขึ้นในแง่ของภัยทางอากาศ เช่นโดรนติดอาวุธขีปนาวุธระยะไกลหรือเครื่องบินรบรุ่นใหม่ VL MICA ถือว่าเป็นระบบที่เหมาะสมกับภูมิประเทศและยุทธศาสตร์ของประเทศไทย สามารถป้องกันพื้นที่สำคัญเช่นสนามบินฐานทัพหรือโครงสร้างพื้นฐานของรัฐได้อย่างมีประสิทธิภาพ VL MICA ยังสามารถติดตั้งบนรถยนต์ล้อหรือสายพาน ทำให้สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วในกรณีที่ต้องเปลี่ยนตำแหน่งหรือป้องกันพื้นที่ฉุกเฉิน ด้วยขนาดที่กระทัดรัดระบบนี้สามารถติดตั้งได้ทั้งในพื้นที่เมืองหรือภูเขาโดยไม่ต้องใช้โครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ ในแง่ของค่าใช้จ่ายระบบนี้ถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับระบบขนาดใหญ่อย่าง Patriot หรือ S-300 เพราะ VL MICA ใช้งานง่ายซ่อมบำรุงไม่ซับซ้อนและมีความน่าเชื่อถือสูง จึงเหมาะกับประเทศที่ต้องการประสิทธิภาพสูงในงบประมาณที่จำกัด ขีปนาวุธของ VL MICA มีความยาวประมาณ 3.1 เมตร น้ำหนักราว 112 กิโลกรัม แต่บรรจุหัวรบแรงสูงที่สามารถทำลายเป้าหมายได้แม้ไม่โดนตรงเป๊ะ ด้วยระบบระเบิดใกล้เป้าหมาย Proximity Fuse ซึ่งเหมาะกับการจัดการเป้าหมายที่เคลื่อนที่เร็วอย่างโดรนหรือขีปนาวุธนำวิถี VL MICA รุ่น 2025 ได้ผ่านการทดสอบจริงทั้งในสนามฝึกและภารกิจสมมุติในสนามรบ มีอัตราความแม่นยำในการสังหารเป้าหมายสูงมาก และสามารถทำงานเป็นหน่วยเดี่ยวหรือในรูปแบบเครือข่ายป้องกันภัยทางอากาศร่วมกันได้ การที่ประเทศไทยให้ความสนใจกับระบบนี้ ถือว่าเป็นก้าวสำคัญในการยกระดับการป้องกันภัยทางอากาศของชาติ และเป็นการส่งสัญญาณถึงประเทศเพื่อนบ้านว่าไทยพร้อมในการปกป้องอธิปไตยและเสริมสร้างความมั่นคง ด้านการขนส่งและดูแล VL MICA ได้รับการออกแบบให้ติดตั้งง่าย เคลื่อนย้ายสะดวกและสามารถซ่อมบำรุงภาคสนามได้ระบบควบคุมสามารถปรับแต่งหรืออัปเกรดเป็นแบบใหม่ได้ โดยไม่ต้องเปลี่ยนเครื่องทั้งหมดทำให้มีความยืดหยุ่นในการใช้งานระยะยาว ระบบนี้ยังรองรับการทำงานร่วมกับระบบป้องกันไซเบอร์และการรบอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งเป็นแนวทางที่กองทัพไทยกำลังพัฒนาอยู่ในแผนการปฏิรูปดิจิทัลของกองทัพทำให้ VL MICA กลายเป็นชิ้นส่วนสำคัญของแนวป้องกันยุคใหม่ของไทย สรุปแล้ว VL MICA รุ่น 2025 ไม่ใช่แค่ขีปนาวุธอีกระบบหนึ่ง แต่มันคือแพลตฟอร์มอเนกประสงค์ที่ตอบโจทย์สงครามสมัยใหม่อย่างแท้จริง สำหรับประเทศไทยแล้วมันคือการลงทุนที่ชาญฉลาดในการปกป้องประเทศจากภัยคุกคามทางอากาศที่ซับซ้อนและเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ขอบคุณทุกท่านที่รับชม Thai War Machines หากคุณชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารที่ทรงพลังที่สุดจากทั่วโลก โดยเฉพาะสิ่งที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทย แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า